สวัสดีครับ วันนี้มาดึกเลยนะครับ ไลฟ์นี้ สิบ นาทีพอ นะครับ วันนี้มา ขออภัยมาซะดึกเลย ครับ หลับกันหมดแล้วมั้ง ไม่รู้ว่าหลับกันหมดหรือยังนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ไลฟ์นิดนึง สวัสดีครับ คุณตุ๊กเหรอ ที ยู เค สวัสดีครับ ไลฟ์นี้ สิบ นาทีพอ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับ หกแล้ว ผมขอเคยนะครับ มีเรื่องราวดีๆจะมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วผมก็อยากจะใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็เลย ส่วนใหญ่ก็เลยมักจะตั้งใจว่าจะไลฟ์ ครั้งละ สิบ นาทีนะครับ วันละ สิบ นาทีพอนะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องรบกวนเวลาทุกๆคนมากมายนักนะครับ โอเค งั้นผมขออนุญาตจับเวลา เมื่อวานใครที่ได้เข้ามาฟังเนี่ยครับ ผมพูดถึงเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่า long tail นะครับ เป็นทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งของการตลาดนะครับ long tail marketing นะครับ ก็วันนี้ วันนี้ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมประชุม Zoom ปิดนะครับ ที่เมื่อวานเราพูดกันไว้นะครับ แล้วก็ section สุดท้ายของการประชุมนั้นเนี่ยเขามีพูดถึงเรื่องของ one click นะครับ one click digital marketing ซึ่งกำลังร้อนแรงมากในตอนนี้นะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ต้องยอมรับว่าในโลกออนไลน์เนี่ยเรากำลังมองหาช่องทางที่จะสร้างรายได้กันนะครับ แล้วก็ช่องทางออนไลน์ก็เป็นช่องทางหนึ่งซึ่ง มันเอื้อต่อให้คนที่มีงานประจำทำอยู่แล้วนะครับ อยากจะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ฉะนั้นการที่มี เรียกว่าเป็นออนไลน์ มีธุรกิจบนออนไลน์เข้ามาช่วยเนี่ย มันก็อย่างแรกคือมันเปิดมุมมองของเรื่องของ ขยายตลาดไปได้นะครับ เพราะว่าโซนเวลาในสมมุติว่าเขาอาจจะมีเพื่อนมี connection อยู่ที่ต่างประเทศที่ณเวลาแบบเนี้ยเป็นเวลาที่ พวกเราอาจจะเริ่มพักผ่อนกันแล้ว แต่ ต่างประเทศอาจจะเริ่มต้นทำงานอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะ connect กันได้ ฉะนั้น โลกออนไลน์มันก็เลยเป็นอะไรที่มันสามารถสร้างให้เกิดผลลัพธ์ได้จริง สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้อง คุณโอเนาะ โอ้ยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ โอเค ก็ มันก็เลยทำให้ โลกธุรกิจเนี่ยเปิดเข้าสู่กระแสของออนไลน์มากขึ้นนะครับ แล้วกระแสของออนไลน์อย่างวันนี้เนี่ยที่ได้พูดคุยเนี่ยมีน้องคนหนึ่ง ชื่อน้องเบลนะครับ น้องเบลเนี่ย น้องเบลนี่เป็นเป็นเด็กหนุ่ม ผมว่าความสามารถสูงมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีวิสัยทัศน์สูงอีกเช่นกันนะ จบจากออสเตรเลีย แล้วก็จบสาขา Entrepreneurship and Innovation นะครับ ก็เป็นสาขาถ้าแปลเป็นไทยก็คือสาขาผู้ประกอบการและนวัตกรรมนะครับ แล้วเขาไอความที่เขาเรียนมาหรือเขาไปเห็นโลกกว้างมาเนี่ย พอเขากลับมาเนี่ยเขาก็อยากจะหาธุรกิจบางอย่างทำนะครับ เสร็จแล้วก็ในช่วงเวลาประกอบพอเหมาะพอเจาะกับเรื่องของโควิด เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่า โลกมันกำลังเปลี่ยนแปลงนะครับ โลกมันกำลังเปลี่ยนแปลงพอมันกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาจะจับตลาดเนี่ยเขาก็มองหาศักยภาพก็คือเรื่องของสตาร์ทอัพกำลังมานะครับ ก็อยากจะสร้างสตาร์ทอัพแล้วเขาก็มองว่า ยุคของโควิดเนี่ยคนน่ะอยากจะ เขาเรียกอะไร อยากจะออกงานแสดงสินค้า อยากจะมีอีเวนต์อยากจะอะไรแต่มันจัดไม่ได้ มันเป็นมันเป็นมันเป็น เขาเรียกอะไรการปิด ตอนนั้นเขาใช้คำว่าอะไรนะ การล็อกดาวน์เออนะครับ ก็เลยก็เลยจัดไม่ได้นะครับ พอจัดไม่ได้เนี่ย การติดต่อ งานแสดงสินค้าอะไรบางอย่างมันก็เลยยากนะครับ น้องเขาก็เลยเกิด ไอเดียเขาคือเขาอยากจะต่อลมหายใจให้กับ โลกออนไลน์นะหรืองานแสดงสินค้าพวกนี้เนี่ยหรืองานอีเวนต์ต่างๆ เหล่านี้เขาก็เลยตั้งชื่อแพลตฟอร์มเขาว่า Oxy Oxy คือออกซิเจนนะครับ Oxy Event ก็คือเป็นเหมือนออกซิเจนให้กับงานอีเวนต์ต่างๆนะครับเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงแพลตฟอร์ม หรือเอ้ยเข้าถึงงานแสดงสินค้าหรืองานอีเวนต์ต่างๆ ได้ มากมายนะครับก็เป็นผมว่าเป็นไอเดียที่ดีนะเป็นไอเดียที่บรรเจิดมากเลย เพราะตัวผมเองผมก็มีโอกาสได้ ใช้บริการงานแสดงสินค้าหลายๆ งานอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออถ้ามันมีถ้ามันมีแพลตฟอร์มอย่างนี้มันทำให้เข้าถึงได้ง่ายก็น่าจะดีนะครับ แต่สิ่งที่ น้องเบลมาพูดให้เราฟังก็คือว่า ในโลกในโลกข้างนอกเนี่ย การจะทำแพลตฟอร์ม หรือการที่จะเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มสักอันหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ น้องเบลกระซิบมาว่าเงินลงทุนที่เขาลงไปเนี่ย หลักสิบล้านน่ะสำหรับการสร้างแพลตฟอร์มของตัวเขาเองนะครับ ซึ่งโอ้โหพอเราฟังอย่างนี้ปุ๊บ ไอความเป็นไปได้ของเราที่มันเคยฟูฟ่องเนี่ยมันมันกลายเป็นมันหดเหลือนิดเดียวนะ เพราะเราติดเรื่องของเงินลงทุนเรื่องของ investment นะครับ แล้วมันยังมีเรื่องอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่จะทำให้ อยากทำแหละ มีไอเดียแหละ แต่บางทีมันก็ทำได้ยากเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นก็เลยอันนี้แหละก็เลยเป็นเป็น ข้อมูลสำคัญเลยนะ ที่วันนี้เราได้เข้าไปฟังสัมมนากัน เราได้เข้าไปนั่งเรียนกัน แล้วก็รู้สึกว่า เออมัน มันเป็นความท้าทายนะสำหรับคนหรือเด็กรุ่นใหม่ที่อยากจะมี แพลตฟอร์มของตัวเอง อยากจะมีช่องทางรายได้เพิ่มขึ้นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ไม่รู้ใครเห็นด้วยกับผมไหมว่าโลกออนไลน์น่าสนใจนะ เราอยากจับตลาดออนไลน์นะ แต่ แค่คิดว่าจะเอาสินค้าหรือเอา product อะไรมาขายก็ยากละนะครับ หรือ เราอ่ะโอเคนะเรามี skill นะเราอาจจะไปมองหาสินค้าดีๆได้เรามี skill ในการขายดีๆนะโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่เห็นด้วยไหมครับว่าถ้าทำทำอย่างนั้นเนี่ยเราก็เป็นได้แค่ นายหน้าออนไลน์นะครับเราไม่ได้มีสินค้าอะไรเป็นของตัวเราเองเราไม่ได้เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มใดๆเลยนะครับฉะนั้น แหล่งรายได้ที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเป็นแค่ค่าคอมมิชชั่น เท่านั้นนะครับซึ่งผมเชื่อว่ามันก็คงมีแหละที่คนที่เป็น พ่อค้าออนไลน์หรือแม่ค้าออนไลน์ที่เขาจะสามารถทำคอมมิชชั่นได้ ห้าหก หลักต่อเดือนเพิ่มขึ้นมาผมก็เชื่อว่ามีนะครับแต่ถ้าจะทำเพิ่มเป็นอีกหนึ่งช่องทางอีกหนึ่งช่องทางรายได้เนี่ย คงจะยากนะเพราะมันคงจะต้อง full time มันคงจะต้องมีทีมงานมันคงจะต้องทุ่มเทอะไรมากไปกว่านั้นนะการที่จะมาไลฟ์สดขายของแค่นั้นน่ะอาจจะทำได้ยากนะที่จะสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งแบบที่ทำให้ชีวิตมีทางเลือกได้จริงๆนะครับ ซึ่ง อันนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็ประกอบกับผมไปอ่านหนังสือ The Psychology of Money นะครับบอกจิตวิทยาการเงินนะครับเขาพูดถึงเรื่องของความมั่งคั่งซึ่งผมรู้สึกว่าเอออันนี้น่าสนใจนะครับ เห็นด้วยกับผมไหมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะ เวลาเราทำงานเนี่ยเรามักจะมองไปที่โฟกัสไปที่เรื่องของรายได้เป็นหลักนะครับ ฉะนั้น วิธีคิดของเราหรือจิตวิทยาในหัวเราเนี่ยเรามักจะรู้สึกว่า เอ่อ ทำอะไรที่มันมีรายได้เยอะๆไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลายเป็นคนมั่งคั่งเองนะครับมันจะเป็นคนเป็นคนร่ำรวยมันจะสบายเองนะครับแต่เขาบอกว่ามีตัวอย่างเยอะแยะมากมายเลยที่คนที่หารายได้เก่งนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยด้วยตัวงานด้วยตัวอาชีพเนี่ยมันล็อกให้เขาไม่มีเวลานะครับไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเองไม่มีเวลาอยู่กับคนที่เขารักไม่มีเวลาที่จะไปทำในสิ่งที่เขาชอบอะไรประมาณนั้นนะครับฉะนั้น หนังสือเล่มนี้หรือจิตวิทยาการเงินเล่มนี้เนี่ยเขาก็เลยแนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าความมั่งคั่งนะครับมันนิยามได้ด้วยคำง่ายๆเลยซึ่งผมชอบคำนี้มากๆเลยผมชอบประโยคนี้มากๆก็เลยรู้สึกว่าวันนี้อยากจะต้องเอามาคุยกันเรื่องนี้นะครับเขาบอกอย่างนี้ครับเขาบอกว่า เอ่อ เอ่อเขาบอกว่าจุดสูงสุดของความมั่งโอ้ขอบคุณมากครับน้องแนนโอ้ยน่ารักจังเลยขอบคุณครับ เขาบอกว่าจุดสูงสุดของความมั่งคั่งก็คือความสามารถในการทำสิ่งที่คุณต้องการ ในเวลาที่คุณต้องการ กับผู้คนที่คุณต้องการนะครับได้นานตราบเท่าที่คุณต้องการนะครับ เป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้เลยเขาบอกว่ามันคือปันผลสูงสุดของเงินที่จ่ายให้กับเราได้นะครับ ฉะนั้นประโยคนี้มีความหมายมากๆซึ่งผมชอบมากๆเลยนะครับ เงินที่เราหามาได้นะครับมันจะปันผลเป็นประโยชน์ต่อเมื่อมันทำให้เราสามารถควบคุมชีวิตเราได้ นะครับควบคุมชีวิตด้านไหนบ้างก็คือด้านของเวลาด้านของการมีอิสรภาพที่จะเลือกทำในสิ่งที่เราต้องการกับใครก็ได้นานเท่าไหร่ก็ได้นะครับอันนี้คือความมั่งคั่งที่แท้จริงนะครับฉะนั้นถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเราอยากจะ เป็นคนหนึ่งที่มีความมั่งคั่งนะครับในหนังสือเขาใช้บทนี้ว่าบท ชื่อบทนี้เขาใช้คำว่าอิสรภาพนะครับซึ่ง ก็แปลว่าถ้าเราอยากจะเป็นคนหนึ่งที่มีอิสรภาพนะครับในเรื่องของ ชีวิตในความมั่งคั่งต่างๆนะครับเราอาจจะต้องมองหา ลู่ทางอะไรก็ตามที่มันสามารถสร้างความมั่งคั่งอย่างที่ผมนิยามให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือสามารถที่จะทำอะไรก็ได้กับใครก็ได้เวลาไหนก็ได้นะครับนานเท่าไหร่ก็ได้เท่าที่เราต้องการเลยนะครับถ้าเรา ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ คุณเขมใช่ไหมครับขอบคุณครับ นะครับก็คือถ้าเราสามารถทำเรื่องนี้ได้เนี่ยเราจะเป็นคนหนึ่งนะครับที่ เรียกได้ว่ามีความมั่งคั่งในชีวิตนะครับแล้วถ้า ทุกท่านหรือเพื่อนๆในในในไลฟ์นี้เนี่ยต้องการไอเดียนะครับหรือต้องการ มุมมองว่าเอ๊ะละ เข้าใจละคำว่ามั่งคั่งคืออะไรแล้วจะสร้างความมั่งคั่งยังไงนะครับ ลองเข้าไปดูในช่องของผมนะผมตอนนี้ผมกำลังทำแพลตฟอร์มอันนึงที่เรียกว่า FeelGreat นะครับเป็นโปรแกรมแล้วก็ run เป็นแพลตฟอร์มด้วยเนาะมีทั้ง Product มีทั้งแพลตฟอร์มนะครับซึ่ง ผมไม่รู้แต่ผมเชื่อว่ามันอาจจะสามารถสร้างความมั่งคั่งให้กับพวกเราได้นะครับผมเองก็กำลังอยู่ใน process ของการสร้างความมั่งคั่งเช่นเดียวกันนะครับผมเองจับโลกออนไลน์เนี่ยก็อาจจะไม่ได้หาแค่เรื่องของรายได้เพิ่มอย่างเดียวนะครับผมอยากจะได้ เวลานะครับอยากจะได้อิสรภาพทางการเงินนะครับอยากจะได้เรื่องของสุขภาพที่ยอดเยี่ยม ปลอดภัยไร้กังวลอะไรประมาณนี้ด้วยนะซึ่งตอนที่ที่เรากำลังทำกันอยู่ก็คือเราใช้คำว่าโปรแกรม FeelGreat นะครับซึ่งรายละเอียดมันมีแต่ไม่เยอะมากนะครับสามารถศึกษาได้ภายในเวลาแป๊บเดียวนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราตัดสินใจว่าเราอยากจะเป็นคนหนึ่งที่มีความมั่งคั่งในชีวิตได้หรือเปล่านะครับถ้าสนใจลองทักเข้ามานะครับผมมีรายละเอียดให้ลองไปศึกษากันดูครับ ครบสิบนาทีพอดีแม่แม่นจริงๆนะครับไลฟ์นี้สิบนาทีพอวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ